โอ้ อ้าวแล้วเจลา
ไม่มา
อ้าวทำไมอ่ะ
เรียบซัว
ฮะ
เรียบซัว
ยุ่มเรียบซัว
มันอยู่เที่ยวทะเลก่อน
อ๋อเที่ยวทะเลก่อน
เออเที่ยวทะเลกับน้องก่อน
จุ่มเรียบซัว ละออละออไงนี่ นี่
ครับ
เออ เขาเรียกนะ ไอ ภาษากัมพูชาเขาพูดเลยนะ รูปหล่อ เขาเรียกอะไรนะ รูปหล่อภาษากัมพูชาเขาเรียกพูดว่าไง
สองห้า
ฮะ
สองห้า
หวังห้า
สองห้า
ของห้า
สองห้านั่งลุกรอ
ของห้า
สองห้า
ของห้าโอ้ยังยังแมน ยังแมน รับรีรับรีน่ารัก ยังแมนก็คือหนุ่มภาษาอังกฤษ ชายหนุ่มอายุประมาณชนะมา
ตายเจียง
สี่สิบแปดปีแล้ว
อ๋อเท่าเท่ากันเหรอ
ฮะ
เท่าเท่ากัน
หนูสามสิบหก
นี่สี่สิบแปดอ่ะ
อืมเขาอายุแก่อย่างหนูสิบกว่าปี
เมียนประมาณเมียนประมาณอ่าโปลิส อ่าออตออเทกา
ตัวยังพ่อก้าบเลยหมาชนะ
มันโยมนี่ออตออตออตเมียนเทกาโปลิสเพราะว่า เอ่อโอนแมน อีกอ๋อ มวยบีใบบุญปรำปรำมวยออตเทกา โอ้ เออละออละออละ
และดบ เล็ก
ไอ้กองเมอร์
น้องไอ้
โอเคสมังกวย
ครับ
สมังกวยเชิญนั่งใช่ไหมฮะภาษา please sit down Please sit down English อ่า English ชิงจัวภาษาจีนไซนิดชิงจัว กัมพูชาสมอังกวย
อังกุย
อังกวย
อังกวย
เอาอังกวยเลยสมตึกตะเกียดื่มน้ำนะ มืดมีไหมตึกตะเกีย สมตึกตะเกีย สมตึกตะเกีย ละออละออนี่น้ำหรือเปล่านมนมป่ะ
ยังยังยังไม่ขึ้น
โอเค
โอเคโอเค
อกุลอกุลเจริญ